สวัสดีค่ะ วันนี้เอสก็จะมาแนะนำนะคะเคล็ดลับแบบ หน้าใสอ่อนกว่าวัยนะคะสำหรับสาวๆที่แบบ อายุ 40 ขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีริ้วรอยนะคะแล้วก็แบบจุดด่างดำอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับเอสก็มีนะคะ มีริ้วรอยแล้วก็แบบจุดด่างดำแต่ว่าด้วยความที่แบบเราดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลผิวหน้านะคะก่อน คืออันนี้ก็คือบอกก่อนนะคะว่าอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ หลังอาบน้ำทุกครั้งนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนถามว่าเอใช่อะไรทำไมแบบหน้าเด็กนะหน้าเด็กขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ เอก็จะมาแบบแนะนำเพื่อนๆนะคะ คือเอก็จะมี เซรั่มนะคะของออลบูนะคะ ซึ่งจะเป็นวิตามินซีนะคะ ซึ่งมันจะทำให้แบบว่าซึมซับได้ง่ายมากนะคะ ก่อนที่เราจะแต่งหน้าหรือว่าลงครีมบำรุงอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะแบบใช้แบบ ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ทุกคน อันนี้เนื้อครีมเขาจะแบบเข้มข้นมากแล้วก็ราคาก็ถูกมากหาซื้อได้ตาม ตัวแทนจำหน่ายนะคะ อันนี้แบรนด์นี้จะดังมากเลยจากเกาหลีนะคะ ทุกคน ลองเข้าไป search ดูนะคะออลบูนะคะ เซรั่มไอยราของ จะมีดาราท่านหนึ่งก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ทุกคน ชื่ออะไรนะ ที่ออกรายการแฉนะคะ ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบเซรั่มโอลบูได้นะคะ ซึ่ง ของเขาดีมากแล้วก็ราคาก็ถูกมาก ราคาแค่หลักร้อยเองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาใช้กันนะคะ ก็จะลงหน้าอยู่แบบ5จุดนะคะ เนื้อครีมเขาจะแบบเข้มมากนะคะ เซรั่มนะคะ เราก็จะลงแบบ5จุดนะคะ ทุกคน สำหรับใครหน้าใหญ่ก็ใช้เยอะหน่อย ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เกลี่ยให้มัน เข้ากันนะคะ ทุกคน ทำแบบ เบาๆนะคะ ให้แบบเข้ากับ ตรงไหนที่รอยจุดด่างดำเยอะนะคะ ทุกคนเราก็แบบ ใส่เยอะนิดนึงนะคะ คืออันนี้แบบ อาบน้ำหลังจากที่เราแบบ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคน คิ้วก็ยังไม่มีนะคะอันนี้คือยังไม่ได้เขียนคิ้วยังไม่ได้แต่งหน้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ คือ จะเป็นหน้าแบบหลังอาบน้ำเลยนะคะทุกคน ก็จะทำให้แบบหน้าเราแบบ เปล่งขึ้นนะคะ ใสขึ้นเวลาเราจะใช้ครีมอะไรอะไรเงี้ย มันก็จะแบบ ดูดีขึ้นนะคะทุกคน ที่แบบ ใครๆก็จะมองว่าแบบเออสวยนะโอ้ยก่อนที่จะสวยนะคะ ทุกคนมันก็แบบ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ทุกคน เนื้อครีมเขาดีมากเลย อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับหน้าใสอ่อนกว่าวัยนะคะสำหรับ คุณแม่บ้านหรือว่าสาวๆนะคะ หามาใช้ได้นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเวลาแบบเขียนคิ้วกับทาลิปก่อนนะคะทุกคน มีเยอะเลย แล้วก็จะมีกันแดดด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย ขอแต่งหน้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่างดังไปเลยเลย